ก็ติดตามคันนี้นะฮะว่าเก็บงานมาแล้วจะสวยไหมแฮร์รี่ จะบอกข่าวดี
อะไร
รู้ป่ะว่าอะไร รถคันฟ้าขายได้แล้วนะ ก็พอดีลุงก็ให้เพื่อนลุงไป เมื่อวาน ขาดทุนไป 30,000 แฮร์รี่เลยไม่ได้ค่าเทอมเลย วันนี้ไม่ต้องเสียใจนะไม่ได้ค่าเทอม เอาค่ากับข้าวไปไหม
ได้
เนาะนิดนึงเดี๋ยวแบ่งแฮร์รี่ไปดีกว่าขาดทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แฮร์รี่ไปกินข้าว อ่ะลูก เอากีตาร์ไว้ก่อน เดี๋ยวให้แฮร์รี่ไป1,000มา โอเคขอบคุณครับ น้องไม่เสียใจเนาะ แล้ววันหยุดวันพ่อหนูทำอะไรบ้าง
เออ ไปเที่ยว
ไปเที่ยว แล้วเป็นไงบ้างอะโอเคไหมคิดถึงพ่อสิ รู้สึกน้อยใจไหม
น้อยใจอยู่
ว่า ไหนเล่าให้ฟังดิ
แบบ เออ พ่อไปทำไมพ่อไปเร็วจังแบบ
อ๋อพ่อไปเร็วจัง คือคนเรามันเลือกไม่ได้ลูกเพราะว่าอะไรป่ะคนเรา มันไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เราอยู่เนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมเนี่ยก็พอละเพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะได้อยู่หรือไม่ได้อยู่ เนาะ มาขอกอดทีนึงได้ไหม โอเคนะ เดี๋ยวลุงขอตัวไป เอารถคันนี้ไป ทำสีกันนะเดี๋ยวเจอกันนะดูแลตัวเอง สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกท่านอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ คันนี้เอาไงดี คันนี้ฮะ Almera ปี 2012 นะฮะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะเพราะว่า ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะคันนี้ผมบอกว่าผมขายถูกมากฮะผมขายอยู่ที่ 99,000 นะแต่ว่าผมขายตามสภาพนะแต่ก็มีลูกค้าหลายๆคนนะที่เขาเข้ามานะ มีทั้งลูกค้าส่วนมากเป็นลูกค้าที่ซื้อใช้นะแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองเนี่ยสามารถที่จะเอาไปปั้นนะขายต่อได้นะฮะแต่วันนี้นะครับทุกคนครับวันนี้นะฮะ ผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่า ผมจะเอาคันนี้ไปปั้นให้นะเพราะว่ามีลูกค้านะผมว่ามีทั้งชาวต่างชาตินะที่เข้ามาดูนะแล้วก็มีชาวไทยมีทั้ง FC นะฮะเข้ามาดูถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่ซื้อใช้นะเขาค่อนข้างจะแบบว่ากังวลเรื่องค่าเก็บงานฮะคันนี้ Almera ปี 2012 คันนี้นะฮะมันได้ตัวท็อปนะปุ่มสตาร์ทนะลูกค้ากังวลฮะลูกค้าที่คนที่เขาซื้อใช้เขากังวลเรื่องเก็บงานครับ เครื่องดีฮะเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะช่วงล่างดีฮะยางลูกค้าเจ้าของรถก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ ภาษีก็เพิ่งต่อมานะครับคือทุกอย่างโอเคสมบูรณ์หมดฮะเหลือแค่อะไรป่ะเหลือแค่สีครับ สีนะครับ ทุกครับสีเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาดูนะเขากังวลเรื่องค่าเก็บงานนะเพราะว่าบางคนก็บอกว่า โอ้ยพี่ไม่มีปัญญาไปเก็บแล้วเพราะว่าอะไรป่ะ พี่หาที่อู่ไม่ได้หาอู่ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าค่าเก็บงานของเขานะฮะ อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นผมบอกเฮ้ยพี่ทำไมเก็บงานแพงจัง ไปเก็บที่ไหนมาอ่ะฮะเขาบอกประมาณ 3-4 หมื่นผมก็เลยว่าอ่ะวันนี้ผมตัดสินใจละ อ่ะฮะตัดสินใจเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บงานให้ฮะแต่ผมจะขอราคาฮะ บวกขยับเพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วเขากังวลเรื่องพวกนี้ฮะเนี่ย ตอนที่เขาเปิดดูภายในนะครับ เนี่ยภายในจะมีเหมือนประมาณ เนี่ยฮะเหมือนมันเลอะนะฮะมันเลอะฝุ่นนะฮะเห็นไหม เขาบอกว่าของเขานะฮะที่เขาไปเก็บนะฮะเขาเคยไปเก็บนะลูกค้าบางคนเขาทำรถนะเขาเคยไปเก็บงานนะครับ เขาบอกว่า ถ้าซักทั้งหมดนี้นะครับอยู่ประมาณ 5-6 พันบาทผมก็เลยเฮ้ยทำไมมันแพงจังเอางี้นะฮะเอางี้ อ่ะผมตัดใจแล้วผมจะไปทำให้ทุกอย่างเลยครับ เก็บงานให้เก็บสีให้อาบน้ำทั้งคันนะครับแล้วก็ขัดตาไฟให้นะครับ อะไรที่มันเป็นริ้วเป็นรอยนะครับผมจะขัดให้หมดเลยนะครับแล้วก็ ภายในผมจะทำให้หมดเลยนะครับ อ่ะ ใครแวบๆนู่นนะอยู่นู่นนะ เอาแฮร์รี่เหรอ มานี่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 อุ้ยแฮร์รี่มา แฮร์รี่มานี่เร็ว โอ้ ศิลปินศิลปิน ตุ๊กตาตุ๊กตานะครับตุ๊กตา นี่วันนี้มากับกีตาร์ สวัสดีครับแฮร์รี่สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้าน แล้วอยู่บ้านทำอะไรอ่ะ
อยู่บ้าน ทำการบ้าน
โหวันนี้มากับกีตาร์ด้วยทุกคนมากับกีตาร์ด้วย <laughs> ไม่ธรรมดาเนี่ย แล้วมากีตาร์เนี่ยหัดเล่นอยู่หรือไง
หัดเล่นแต่เล่นไม่เป็น
เล่นเป็นยัง
ไม่เป็น
ได้กี่คอร์ดละ ลองโชว์สักเพลงไหม
ไม่
ร้องชอบร้องหรือชอบเล่น ส่วนมาก
ไม่ชอบอะไรเลย
ไม่ชอบอะไรเลยแล้วเอามาทำไม
อยากเล่น
อ๋ออยากเล่นอยากเล่นเล่นไม่ยากหรอกจริงลุงก็เล่นเป็นอยู่นะ สักเพลงไหม มันง่ายๆเนี่ย นี่ เดี๋ยว ตรงนี้นะตรงนี้ มันไม่มีที่นี่ รู้ป่ะเพลงอะไร วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนทูสนเพื่อความฝัน เอาแค่นี้พอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แฮร์รี่ จะบอกข่าวดี
อะไร
รู้ป่ะว่าอะไร รถคันฟ้าขายได้แล้วนะพอดีลุงก็ให้เพื่อนลุงไป เมื่อวาน ขาดทุนไป 30,000 แฮร์รี่เลยไม่ได้ค่าเทอมเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
กินแล้วเหรอกินได้อะไรกินวันนี้
ขนมปังชุบไข่
อ๋อ วันนี้ลุงตัดสินใจเอาคันนี้มีหลายๆคนมี FC หลายๆคนมีลูกค้าหลายๆคนมี ต่างชาติด้วยนะเขามาดูรถคันนี้แล้วเขากังวลเรื่องค่าเก็บงานเพราะว่าเขาไปเก็บงานใน3 4 5 หมื่นเงี้ยมันก็ไม่ไหวจริงๆรถคันนี้ราคาถูกมาก แฮร์รี่รู้ป่ะขายเท่าไหร่
เท่าไหร่
เพราะปกติแล้วตามโชว์รูมรถทั่วไปอ่ะที่เขาขายจัดไฟแนนซ์อ่ะเขาขายอยู่ประมาณ159,000อยู่ประมาณเกณฑ์นี้แหละ แต่ลุงขายอยู่ 99,000 อ่ะถูกไหม ถูกมากตอนนี้คนนะ
ถูก
ใครที่มีเงินน้อยๆกำลังน้อยๆผมบอกเลยว่ารถยนต์ตอนนี้ถูกมาก แล้วรถของหนูที่ใช้เป็นไงบ้างโอเคไหมดีไหม
โอเค
ก็ได้เนาะรถสวยเนาะได้รถสวยแต่ราคาจะ แพงนิดนึงเพราะว่า มันรถเนี่ยมันอยู่ที่ สวยไม่สวยนะรถถ้าเกิดว่าไมล์น้อยมันก็อาจจะแพงหน่อยแต่ถ้ารถไมล์เยอะๆราคาก็อาจถูกหน่อยมันอยู่ที่สภาพ วันนี้ไม่ต้องเสียใจนะไม่ได้ค่าเทอม เอาค่ากับข้าวไปไหม
ได้
เนาะนิดนึงเดี๋ยวแบ่งแฮร์รี่ไปดีกว่าขาดทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แฮร์รี่ไปกินข้าว อ่ะลูก เอากีตาร์ไว้ก่อน เดี๋ยวให้แฮร์รี่ไป1,000มา โอเคขอบคุณครับ น้องไม่เสียใจเนาะ
ไม่
ไปเดี๋ยววันหลังเอาใหม่ เดี๋ยววันหลังเอาใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีรถอะไรดีๆเนี่ยราคาที่มันพอไปได้เดี๋ยวจะให้แฮร์รี่มาช่วยขายโอเคไหม หนูก็ฝึกขายก็ได้เดี๋ยววันหนึ่งก็เก่ง โอเคป่ะ แล้ว วันหยุดวันพ่อหนูทำอะไรบ้าง
ไป ไปเที่ยว
ไปเที่ยว แล้วเป็นไงบ้างอะโอเคไหมคิดถึงพ่อสิ รู้สึกน้อยใจไหม
น้อยใจอยู่
ว่า ไหนเล่าให้ฟังดิ
แบบ พ่อไปทำไมพ่อไปเร็วจังแบบนี้
อ๋อพ่อไปเร็วจัง คือคนเรามันเลือกไม่ได้ลูกเพราะว่าอะไรป่ะคนเรา มันไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เราอยู่เนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมเนี่ยก็พอละเพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะได้อยู่หรือไม่ได้อยู่ เนาะ มาขอกอดทีนึงนะ โอเคนะ เดี๋ยวลุงขอตัวไป เอารถคันนี้ไปทำสีกันนะ เดี๋ยวเจอกันนะ ดูแลตัวเองเอาไปฝึกเล่นกีตาร์กันไป ไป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  ไปทุกคนครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ ไปเก็บสีไปเก็บงานก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ฮะ ก็สามารถที่จะโทรมาได้นะ แล้วก็ติดตามคันนี้นะฮะว่าเก็บงานมาแล้วจะสวยไหมนะครับ ผมจะเอาให้ปิ๊งเลยนะฮะ ไปทุกคนไป โอเคแฮร์รี่เจอกัน แฮร์รี่อยู่บ้านคนเดียวเหรอ แล้วแม่ไปไหนไปทำงาน อยู่ได้ใช่ไหมลูก โอเคนะ โอเคเจอกันลูก เดี๋ยวเจอกันทุกคนครับ สวัสดีครับ